สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาปลูกหอมแดง ทุกคนเห็นไหม ผักสลัดออกเต็มเลย มันเยอะเกินนะคะ ไม่เอาขนาดนั้น มันเยอะไป เราจะปลูกหอมแดง ตรงนี้นะคะ อันนี้วันนั้นใส่ปุ๋ยแล้วนะ ตอนพรวนดินน่ะ ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว หญ้าก็ขึ้นแล้วนะคะ หญ้านี่ นี่ เราก็จะเอาดินที่เราหมัก อุ้ย นึกว่าไส้เดือน ตกใจหมด ที่เราหมัก เนี่ยค่ะ พวกเศษอาหารนะคะ มาใส่ก็ผสม ผสม แล้วก็ ทำอย่างนี้นะคะ มีนิดเดียวนะคะ ไม่เยอะ แล้วก็ใส่ไปเลยนี่ หอมแดง หอมแดงนะคะ แช่น้ำไว้สองวัน กำลังสวยเลย เราก็จะใส่ลงไป ใส่ไปเลย ตรงนี้ เดี๋ยวเขาก็จะโผล่มาเองเนอะ ทุกคน ให้ห่างนิดนึง เขาจะได้ออกมา หัวใหญ่ๆ นี่เราก็แยกเลยนะ พ่นไป เดี๋ยวเขาก็โผล่ออกมาเองนะคะ อ่ะ ไม่เต็ม ได้แค่นี้แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวเรา ปลูกกระเทียม เอาแถบนี้แล้วกันนะ ครั้งที่แล้วอ่ะ พรวนแล้วก็ว่าจะปลูก ปลูก หว่านสลัด แล้วทีนี้มันหนาว มันไม่ออก ตอนนี้มันเพิ่งจะมาออกนะคะ แต่ไม่เป็นไรพอถึงเวลาเขาโตเองนะ พ่อตกใจ กระเทียมบ้านเธอหัวเล็กขนาดนี้ กระเทียมญี่ปุ่นหัวมันเริ่มเท่านี้ค่ะ กระเทียมไทย หัวเล็กนิดเดียว แบบนี้แหละค่ะคุณพ่อที่เขาเรียกว่าหัวเดียวกระเทียมลีบ <laughs> คุณพ่อตกใจ ก็ใส่เข้าไป ปลูกผักง่ายนิดเดียวทุกคน ที่มันไม่ง่ายเพราะขี้เกียจ ขี้เกียจนะคะ สำคัญคือต้องพรวนดินค่ะ ขี้วัวขี้ไก่ เศษใบไม้ ดินทรายนะคะ เราก็ต้องเอาดินแล้วก็ทราย ถ้าดินเราแข็งเราให้เอาทรายมาผสมนะคะ ทรายอ่อนทรายละเอียดมาผสม เราก็จะทำจนมันพอนะ ช่วยจำด้วยเด้อทุกคนเนอะ <laughs> ตรงนี้มีกระเทียมนะอะไรอย่างงี้ <laughs> นี่แป้งผักน้อยๆ ขี้เกียจทำใหญ่ๆนะคะ ทำแบบนี้ก็เท่าที่เราพอกินแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไป ทุกปีเราทำเยอะเกินนะ เยอะจนเราร่างกายเราไม่ไหว เหมือนเราทรมาน อะไรที่เขาเรียกว่าทำแล้วมันเกินตัวนั่นนะคะ นั่นเป็นความจริง มันไม่ได้ช่วยให้เราสบายขึ้น และก็ไม่ไม่ได้ช่วยให้เรามีขึ้น มันทำให้เราต้องลงทุนเยอะ ต้องเหนื่อยกับมัน แถมไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตื่นมาถอนหญ้าแต่เช้า บนแล้วก็อยู่ไหนแล้วเนี่ย กระเทียมคอย น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> จริงๆเรา เรายังไม่ต้องรีบถม ไม่งั้นเราจะจำไม่ได้ เป็นไปได้ให้จิ้มรูไว้ก่อน อย่างงี้นะทุกคนนะ เราจะได้รู้ว่าเราหยอดตรงไหน ใช้มือเรานี่แหละ จิ้มเข้าไป เนี่ย คือแบบว่า ทำให้มันง่ายๆนะ ที่เหลือก็อยู่ตรงนี้เด้อ เอาหญ้าออก ที่เหลือก็เบียดเบียดกันไปนะ เอาละด้านที่มีมีอะไรนะเนี่ยมีรากนะ <laughs> ไม่ใส่ถุงมือนะทุกคน เพราะมันทำนิดเดียวเอง ขี้เกียจซักถุงมือ ล้างมือง่ายกว่าซักถุงมือ อันนี้มันไม่งอกอ่ะ มันรากมันไม่ออก ไม่รู้มันจะติดหรือเปล่า แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ใส่ไป โอเค ทุกคนเรียบร้อย ปลูกตรงนี้เด้อ ช่วยจำหน่อยเด้อ <laughs> อันนี้เป็นแปลงผักเล็กๆ นี่ อันนี้เรายังไม่ได้ถม ทีนี้เราก็จะเอาอันนี้แหละ อันนี้เป็นพวกดินที่เราหมักไว้นะคะ เราผสม ผสมดิน ผสมอะไรนะ เศษใบไม้แล้วก็ทรายนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้มันยังไม่ย่อยนะ คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้เด้อทุกคน มีกากมะพร้าว มีใบไม้ มีทราย มีหิน สำหรับ มันไม่ใช่หินนะ มันเบาๆ ที่เราเอาไว้รองก้นน่ะ มันช่วยให้ดินเราไม่เกาะเป็นก้อน ก็ถม ถมเขาหน่อย นะคะก็ปลูกใหม่ ถ้าเรามีเศษผักอีกเราก็มาใส่อีก แต่ว่าสาไม่ได้ใส่ตรงนี้นะ จะพาไปดู โอ้ยหอบ เหนื่อยแท้ เนี่ย เวลาหน้าหน้าหนาวมันก็จะแห้งแบบนี้นะทุกคนนะ แล้วพอหน้าสักเดือนห้านะ มันก็จะโผล่ขึ้นมาทั้งดอกทั้งใบ มันจะเขียวเนี่ย ชอบความธรรมชาติของญี่ปุ่น นี่ไง <laughs> ทุกคนเห็นไหม เนี่ยผักมันออกเอง โอ้ย จิ้มมือ ผักเนี้ย หนามมากเนี่ย ผักสลัดดิ มันออกเอง ใบบัวบกเราน่าจะตายหมดแล้วแหละ ตรงนี้ไง เนี่ย ครั้งที่แล้วที่เอาผักมากองกองกอง ตอนนี้มันก็ย่อยสลายนะคะ แล้วเราก็เอามาโรยในสวนเราได้ อันนี้ <laughs> ยังไม่ได้ขุดข่าเลย เนี่ยค่ะ ก็จะมากองกองไว้นี่แหละ อันนี้เอาไว้ปลูกมะระขี้นก ต้นไม้ ต้นกล้วย หญ้านี่ไม่ต้องสนใจมัน เดี๋ยวมันก็ออกมาเต็มเลย หน้าร้อนก็ไม่มีที่ทางจะว่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรสแมรี่ วันนี้จะทำอาฮิโจ เป็นชีสแล้วก็น้ำมันมะกอกกินกับไวน์ให้สามีนะคะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำอาบด้วย ผ่อนคลาย เด็ดมันเรื่อยๆ แล้วมันก็จะโตขึ้นนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง โรสแมรี่ เพิ่งไปโรงพยาบาลมาค่ะ เพิ่งไปโรงพยาบาลมาแล้วก็ไปถอดเฝือกตรงแขนลูกมาแล้วก็กลับมาบ้านนะคะ ตอนนี้นางบ่นว่าปวดจะให้กินยาแล้วก็จะให้เขานอน พาเขานอนเมื่อกี้ไปอาเจียนที่ร้านซูชิ ไปกินซูชิเสร็จอาเจียนนะคะ กลางร้านเลย แม่ก็เช็ดแม่ก็ถูอยู่ตรงนั้นค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้ดีขึ้นละอาการนะคะ รอดูว่าเป็นยังไง เพราะว่าเขาคงตกใจแล้วก็กลัวแหละ มันจะเป็นเครื่องที่มันเลื่อยอะตรงตรงมืออะไอ้ที่แข็งๆอะเขากลัวจนสั่นเลยอะทุกคน ต้นอันนี้สูงขึ้น ทีนี้เขาน่าจะกลัวก็เลย อาเจียนนี่เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้ให้ดูตรงนี้ก็ได้นี่ <laughs> มือเปื้อน <laughs> เดี๋ยวไปล้าง นี่อันนี้ดอกกุหลาบเรานะ พอหน้าหนาวเราก็ตัดตัดกิ่งมันก็จะงอกมาเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เวลาที่เขาออกดอกเสร็จเราต้องตัดทิ้ง มันถึงจะสวยนะ นี่ มันเป็นกุหลาบเลื้อยสวยนะคะ ไอดอลของหนูก็คือแม่แหม่มนะคะ แม่แหม่ม แม่น้องโนอา ก็ปลูกกุหลาบได้สวยมาก เราก็ต้องทำได้ เราก็ไปดูเขาตลอดว่าทำยังไงนะ ไปละค่ะ เข้าบ้านกันนะคะ คนอากาศก็ประมาณนี้นะคะ ท้องฟ้าสวยงาม แต่อากาศหนาว ตอนนี้ลบหนึ่งองศา แต่หิมะไม่ตกนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ